ดีวะ
ベースキャンプ名物、抽選配給に挑戦ですね。
คิดว่าออกเลย
規定ポイントへの物資投下をお願いします。さあ、どんどん行ってみましょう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 。大当たり、やったね。
โอเคจบ
さあ、どんどん行ってみましなんと出ました。物資とまたのご利用お待ちしてます。
บาย
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ น่าเสียดายที่หุ่นตัวนี้มันดันมาในช่วงที่ผมกำลังหนีไปเล่นอีกเกมหนึ่งพอดี แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วอย่างว่องไวนะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็แค่เห็นหน้าตาก็รู้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในร่างของตระกูล Hazel TR1 นี่ก็คือ Hazel Custom รุ่นติดตั้ง Icarus Unit นี่ก็คือหนึ่งในร่างของ Hazel Custom ที่ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมทำให้หุ่นนั้นสามารถบินได้อย่าง Icarus Unit ในขณะที่ค้นคว้าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะปรับแต่งหุ่นที่ไม่สามารถบินได้ ซึ่งในช่วงการพัฒนาตอนแรกมีเป้าหมายที่จะให้ตัวหุ่นนั้นสามารถบินได้โดยใช้แรงขับเคลื่อนที่มาในรูปแบบปีกขนาดใหญ่ที่ติดตั้งเครื่องยนต์แบบใหม่ แต่ด้วยการปรับแต่งหุ่นเฉพาะตัวได้ค้นพบว่าการที่จะเคลื่อนไหวแบบสามมิตินั้นยากเกินไป จึงมีการเปลี่ยนแผนให้ตัวหุ่นสามารถบินได้โดยติดตั้งเครื่องยนต์ตนส่วนท่อนล่าง และเครื่องยนต์ไอพ่นบนไหล่ทั้งสองข้าง จึงทำให้ออกมาเป็น unit เสริมขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งตัวที่ช่วยเสริมในการบินอย่าง Icarus Unit ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับพวกยานหรืออาชิมาแต่ในด้านการบินนั้นก็เหนือกว่าหุ่นทั่วไปอย่างแน่นอนสำหรับ Hazel Custom Icarus ที่อยู่ในเกมนี้มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost 550 เป็นหุ่นสายแดง เราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น Long Beam Rifle มีทั้งหมด 5 นัดเป็นแบบ E-Pack ซึ่งเวลายิงออกไปก็จะเป็นยิงนัดเดียว stun แต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเมื่อเรากดชาร์จ คุณคิดว่ามันจะเป็นแบบแค่ beam ทะลุอะไรธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ มันเป็น beam ทะลุก็จริงแต่ว่ามันจะยิงเป็นเส้นตามที่คุณเห็นนั่นแหละเวลาที่เราชาร์จเนี่ยเราสามารถชาร์จไปเดินไปได้แต่ว่าเวลายิงเราก็จะนิ่งอยู่กับที่และต่อให้เราจะมีกระสุนเท่าไหร่ถ้าหากเรากดปล่อยออกไป มันกินหมด mag นะครับเอาง่ายๆก็ยิงนัดเดียวเป็น beam stun แต่ถ้าหากยิงชาร์จก็จะใช้กระสุนทั้งหมดเพื่อเป็นการยิงแบบเส้นนั่นเอง อย่างเรามา beam saber ฟันได้ทั้งหมด2ที สังเกตว่ามันก็คือท่าฟันล้มธรรมดาแต่เวลาที่เราฟันไปข้างหน้าเนี่ยตัวมันจะไหลไปไกลมากๆแล้วอย่างต่อมาปืนกล bullpup มีทั้งหมด40นัดซึ่งวิธีการยิงนั้นก็ไม่เหมือนกับ bullpup ทั่วไปอีก มันจะยิงทั้งหมด4นัด ยิงโดนประมาณ10นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อาวุธอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยจากอาวุธ beam ได้อย่าง beam reflector ไม่มี sound effect อะไร ถ้าเรากดใช้เนี่ยตัวหุ่นของเราก็จะกัน beam ข้างหน้าให้มันยิงมานะครับเราโดนยิงทีหนึ่งมี beam กันข้างหน้าแต่ว่าการ beam เนี่ยก็ใช้ไปได้เรื่อยๆโดยที่โดนยิงครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ทำให้หลอดลดไวขึ้นแต่อย่างใดนะครับมันสามารถกดเปิดไปแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอาวุธอื่นได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหยุดทำงานนะครับ แล้วอย่างต่อมาระเบิดหัวปีหรือว่า Stormfall ก็เป็นระเบิดมือปกติแต่ข้อดีคือมันเซตตัวไวมากๆหมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดเรื่องการบู๊ก็ตัวหุ่นแน่นอนว่าต้องมี skill maneuver ที่ทำให้เราทนทานและก็สามารถ evade ได้หนึ่งทีนะครับและก็แน่นอนว่ามันสามารถพุ่งบนอากาศได้ ซึ่งการที่มันบินบนอากาศได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าตัวหุ่นได้ทำการติดตั้ง part เสริมที่สามารถลอยขึ้นกลางอากาศได้และตัวหุ่นก็ทำในเกมได้เช่นกันโดยการกด touchpad ตัวหุ่นก็จะเข้าสู่ร่างบินนั่นเองเพื่อหลายๆคนอาจจะจำตอนที่เล่นคุซี่กับเพเนไปเยอะตัวนี้ก็โหมดบินก็เหมือนทั่วไปปกติอย่าลืมว่าตัวหุ่นก็จะกินปริมาณ boost ไปเรื่อยๆในขณะที่กดบินอยู่ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็เป็นท่าเตะไปข้างหน้าทีนี้เนี่ยผมจะขอพูด skill อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจของหุ่นตัวนี้ที่หลายๆคนอาจจะมองว่ามันไร้สาระแต่ช้าก่อนมันคือ skill แบบเดียวกับของไบรันอิโซเดตรงที่ว่าตอนนี้ผมบินปกติใช่ไหมแต่พอผมอยู่นิ่งๆปั๊บ attack ของเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นก็เพราะว่า ตัวหุ่นเนี่ยเวลาที่ยืนอยู่นิ่งๆพลังโจมตีของตัวหุ่นก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากเรากดขยับก็ เห็น damage ก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ แต่ที่เด็ดมันไม่ได้อยู่แค่นี้ครับคุณจำได้ไหมครับว่าอาวุธของเรา มันมีอาวุธอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่เรายิงเนี่ยมันจะนิ่งอยู่กับที่ใช่ครับมันก็คือ Long Beam Rifle แบบที่เรากดชาร์จยิงนั่นแหละ แล้วขอให้คุณดู damage ตอนที่ผมกด ชาร์จยิงและอยู่นิ่งๆนะครับ ก็โดนไปประมาณเกือบ 7,000 นะครับแล้วทีนี้มันก็จะเกิดข้อสงสัยว่าเอ้ยถ้าเกิดเราขยับไปชาร์จไปแล้วกดยิงเนี่ย damage ก็หายสิไม่ต้องห่วงครับ ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราชาร์จไปเดินไปเนี่ยไอ้ skill ที่อยู่นิ่งบนกลางอากาศแล้วยิงแรงขึ้นเนี่ยจะไม่ทำงานใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงมันทำงานอยู่แล้วครับสังเกตตอนที่ผม กดชาร์จอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูตรง ATK ครับตอนนี้ ATK ถ้าเกิดผมเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาไปก็มันจะยังเป็นลงอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากผมกดปล่อยทันทีเลย damage อาจจะหายไปเพราะว่าตอนช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้เซตหุ่นให้อยู่นิ่งๆแต่พอเราปล่อยออกไป skill ก็ทำงานอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราชาร์จยิงบนกลางอากาศเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเห็นอาวุธของตัวหุ่นหลายๆอย่างเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นหุ่นแดงแต่มันคือหุ่นยิงที่เหาะขึ้นกลางอากาศได้เพื่อเข้าไปทำ damage ใส่หุ่นเหลืองที่อยู่ในระยะไกลๆได้สบายๆเลย เพิ่มเติมนิดนึงคือตัวหุ่นมันก็มีท่าฟันที่ดี แต่พอมันฟันแบบไหลเกินหน้าเกินตาพวกหุ่นที่มันมีท่าฟันล้มแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ท่าฟันมันดูทรงพลังนิดนึงวิธีการเล่นก็ถ้าหากเราเจอหุ่นเหลืองที่อยู่ไกลๆก็เราก็ยิงได้ตามสบายเลยไม่ต้องเข้าไปฟันมากยกเว้นเท่าที่จำเป็นแต่ความเกรียนของตัวนี้นี่คือหุ่นแดงนะครับแต่ผมยืนอยู่ประมาณเนี้ย เรายังโอกาสยิงโดนถ้าเป็นหุ่นแดงทั่วไปเนี่ย ไม่มีทางได้ยิงถึงแน่นอนมีอาวุธตันมีอาวุธตอดเอาไว้สำหรับกวนหุ่นเหลืองแล้วก็ยังมีพวก buff อะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งกัน beam แล้วก็ลอยตัวได้เพื่อเข้าหามุมยิงหุ่นเหลืองจากที่ไกลๆได้นะครับถือว่าเป็นฝันร้ายของหุ่นเหลืองคอน550อีกแล้วเพราะนอกจากจะต้องมาเจอกับเกลโตกาไซโคมิวแล้วก็ยังมาเจอกับหุ่นแดงยิงอีกตัวหนึ่งที่มันบินได้นะครับถ้าใครที่ถนัดเล่นหุ่นบินอยู่แล้วแล้วก็ชอบเล่นแนวยิงก็แต่ตอนนี้ได้สบายๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าสำหรับ Hazel Custom Icarus Unit นั้นผมจะจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ Hazel Custom Icarus Unit ที่ผมเป็นคนเปิดได้ให้น้องที่คลั่งไคล้ใน TR Series นั้นเป็นหุ่นเลเวล1 cost 510 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ Thruster เลเวล3กับ2 กัน beam เลเวล3กันฟันเลเวล2 Model Frame เลเวล2แล้วก็เพิ่มยิง 4 3 แล้วก็ 1 เวลาที่คนเล่นหุ่นบินได้ก็จะมีการใส่ part อยู่ 2 แบบที่เกี่ยวกับ boost ก็คือเพิ่ม boost ให้มันเยอะๆจะได้บินนานๆกับใส่ที่ re boost เพื่อที่จะได้ re boost ไวๆบินได้บ่อยๆแต่ของผมก็ยึดตามหลักเดิมก็คือผมจะเน้น boost ให้ได้เยอะๆที่เหลือก็เพิ่มยิงให้มันยิงแรงๆจะได้ต่อเหลืองเจ็บๆแล้วก็เพิ่มค่าป้องกันกับเลือดให้มันได้อยู่นานๆนะครับส่วนอาวุธทั้งอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองของมันก็เป็นอาวุธประจำตัวของ Hazel Custom Icarus Unit ส่วน skill ก็มี Assault Booster Level 2 ก็จะลดระยะเวลาในการกระโดด 50% ความเร็วในการกระโดดอีก 40% ซึ่งก็ลดการชะงักถ้าหากโดนโจมตีด้วยอาวุธยิงในขณะที่กระโดดหรือร่วงลงมา แต่การลดดังกล่าวจะไม่ทำงานถ้าหากกดพุ่งกลางอากาศ มี Maneuver Level 2 ในระหว่างที่พุ่งตัวหุ่นของเราก็จะทนทาน ลดการ stack ถ้าหากโดนโจมตี แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก 10% Melee Combo Controller Level 1 ก็สามารถฟันได้ทั้งหมด 2 ที Emergency Evasion System Level 1 ก็สามารถกดกลิ้งได้ ซึ่งตัวนี้ก็เห็นกันอยู่นะครับว่าตัวนี้มีโล่อยู่ที่ข้างหลัง มันก็จะ support กับ skill Shield Break Stand Mastery ที่ถ้าหากโล่ของเราถูกทำลายด้วยอาวุธยิง ก็จะไม่มีการชะงักใดๆ แล้วก็ยังมี Shield Booster Controller ถ้าหากโล่ทำการสวมใส่เอาไว้อยู่ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถพุ่งกลางอากาศได้ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการพุ่งของตัวหุ่นอีก 15 ลดการกินปริมาณ thruster ตั้งแต่ที่เริ่มแล้วก็ในขณะที่ทำการพุ่งอยู่ ทั้งยังลดการ stack ถ้าหากโดนโจมตีด้วยอาวุธยิงในขณะที่พุ่งนะครับ แล้วก็สกิล Flight System Level 2 เมื่อทำการกด touchpad ก็ทำให้ตัวหุ่นสามารถบินบนอากาศได้ แล้วก็ยังเพิ่มความเร็วปกติกับความเร็วในการพุ่งอีก ซึ่งก็จะกินปริมาณ thruster น้อยลงถ้าหากเรากดพุ่ง แล้วก็ยังเพิ่มการโดน stack ยิงมากขึ้น จากการที่อยู่กับอากาศ High Spec Flight Control ก็ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่แล้วก็ฟันไปตามทิศทางที่เรากดได้ เพื่อความลื่นไหลในการเคลื่อนที่และโจมตีกลางอากาศ ลดพลังโจมตีของตัวหุ่นลง แล้วก็สกิลสุดท้าย Immobile Aerial Fire ในระหว่างที่เราอยู่โหมดบิน damage ของตัวหุ่นก็จะเพิ่มมากขึ้นอีก 50%ถ้าหากไม่ได้ขยับไปไหน อีกทั้งยังลดการกินปริมาณ thruster และการ stack จาก damage อีกด้วย ก็ประมาณนี้ ช่วงนี้เกมก็จะวนๆอยู่ 2 อย่าง ที่แบบว่าเข็นมาอีกกี่ร่างก็ยังได้ ทั้ง Advance of Zeta แล้วก็ UC Engage เอาจริงๆแค่ 2 ซีรีส์เนี้ยก็หากินไปได้ 1 เดือนเต็มๆเลย แต่เขาก็คงน่าจะหาหุ่นอื่นมาเปลี่ยนสีสันบ้างแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าสำหรับ Hazel Custom รุ่นติดตั้ง Icarus Unit เมื่อเริ่มสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เดี๋ยวก็โดนหรอก
เออกูอะไรดิ
คุณลูกพ่อ เท่ชิบหาย <chuckles>
ดูดีกว่า
ความเท่เอาไปเลย
ว่าเกลโดก้ากูแม่งจะมีน้ำยาพอกันหรือเปล่า ถ้าไม่มีน้ำยาก็เอาน้ำอื่นก็ได้อะ
แต่ตอนนี้ทำไมเป็นจอดับอะ
ตามอีกแล้วเหรอ
เออ
หายยัง
หายแล้ว
โอเค
เออแล้วเป็นที่อะไรดิง
อ้าว
เออถ้าไม่มีน้ำยาไม่มีน้ำเงี้ยวไงตัด
เออมุกง่ายๆแค่นี้ใครๆก็รู้
เออไอ้เหี้ยมุกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะด่าเอามา
มาด่ามึงกันแหละ
เอามา
ทาราดัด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 
เดี๋ยว
อุ้ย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 บุญหมดบุญหมด
โอ้ยไปไหนไอ้โอม
โอ้ยแม่ง เดิน
หุ่นมันทรงพลังกันตายเหี้ยแม่งเปิดกันบิมก็ได้อะ เอากดผิด
มันมี skill หนึ่งที่ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรคือตอน ยิงอ่ะตอนอยู่นิ่งๆ boost จะไม่กินน้อยมากอ่ะ
โอ้ไม่โดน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 โอ้
เหี้ยตูดหรือลงศพเนี่ย
เอากูตันแล้วทำงานพี่
ดูทรงแม่งไม่น่ากิ้งได้ทำไมมันกิ้งได้วะ
เอาคนคิวอ่ะ
เออ แล้วท่าฟันแม่งเทพด้วยนะ
ได้บินได้บินได้
ท่าฟันแม่งโคตรดีเลยเหี้ยท่าฟันควายฟันลงควายแต่ไหลโคตรไกลอ่ะ
ของดี
<laughs> ขนาดแบบโอ้ย เอาเป็นอะไรครับขาแตกครับ นี่แน่
แต่ทำไมมัน
แล้ว Perfect Gundam กูไหวไหมเนี่ย หรือหมดยุคแล้ว
ที่ออกตอนหลัง
ขนาดแบบขนาดแบบ
โอ้ยเรียบปืนกล
เออมึงปรับให้ปืนกลเฮียดิมึงเป็นแบบนี้ทุกตัว
งงเลยวะ
攻撃が来るよ。
เกินไปดิ ไอตัวอะไรนะที่มันออกนะไอ ออกหลังนะไอเป็นโลอะ
อะไรนะ
ตัวถัดจากพินิโลเป
ตัวถัดจากเพเนโลเป้ตัวถัดจากเพเนโลเป้
เฮเซลวะ
ไอ้นี่ ไฮรูทูลา
ไฮรูทูลา
ลาทัวเออ บุนดูลามีอ่ะ
มันดูล
คนเล่นหนุกนะกูบอกก่อนแต่ข้อเสียคือร่างยาตอนใจร่างยาแบบฝุ่นแหละไม่ค่อยลำบากเลย
แม่งต้องกดบินถึงจะไอ้นี่แรง ยาเกตบีม ไปแล้วเหี้ยโอ้แม่งรถหายไป10,000เลยสัตว์
味方が敵のモビルスーツを撃破。
จอดก่อนแล้วกัน
หนีไปเอาลูก
เฮ้ยไอสัตว์อย่าเน็ตกาก
เอ้ยโอเปิดยังไปร้อนไหน
มันเปิดแล้วดิมันไม่น่าพลาดอยู่แล้ว
ลงทุนเลย
หุ่นแม่งเล่นแต่ในเรื่องแม่งเป็นคนที่ล้มเหลวไอ้หาย
ได้เลยเฮีย
กันบีม
แม่งบอกว่าจะสร้างมาเพื่อสู้กับอากาศแต่ว่าสุดท้ายก็ล้มเหลว ก็เลยต้องไปสร้างพวกไปอะไร
แต่ดูแล้ว
มันเป็นโมโนไทป์ไปอะไร
เออ
ใช่ไหม
ดูจากตูนมันอะ
เนี่ยตอนนี้ก็เดินจังวะ
มึงต้องพูดว่ามันเป็นพ่อของหุ่นไฟยูนิต
ไม่โดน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 อยู่
เนี่ยไม่มีเฮเซลเนี่ยไม่มีหุ่นไฟยูนิตนะเนี่ย
ขยันหวาดเต้เหี้ย
เออตัวแม่งก็ออกจะเก่งไอ้เหี้ยแม่งเล่นกันยังไงตายกันไววะเหี้ย
เล่นไม่เป็น
แค่ภาพมันดีนะ
เนี่ยเหี้ยแค่ยืนแค่นี้ก็ Perfect Gundam ก็
ไม่ต้องเข้าไปฟันก็ได้ยืนยิงเฉยๆ
เออมันยิงทั้งเกมยังได้เลยเหี้ย แป๊บนึงก่อน อุ้ยเหี้ยแม่งสัตว์ติด
แต่มี skill ยุ่งยาก skill หนึ่งเหรอตอนปีกากาอยู่นิ่งๆจะได้
ก็แค่กดบินค้างไว้ไม่ต้อง โอ้ยเหี้ย แตกไอ้เหี้ย ออกโดนมิสไซล์พอดี damage ยังไม่ขึ้นแรงมากแต่พอ
ฮิว
ตัวหุ่นเวลาเรายิง beam ค้างมันจะตัวนิ่งๆใช่ป่ะมันก็เริ่มนับแล้ว นั่นแหละข้อดี
อ๋อโอเค เพราะเห็นคนญี่ปุ่นแสบแม่งแบบอยู่นิ่งๆกันตลอดเลย
ก็ตอนแรกมันดูเป็น skill ไร้สาระ เนี่ยดู แต่มันจะค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นป่ะ
อืมใช่ แต่คนญี่ปุ่นมันเน้นเอาแบบคุม damage มันก็เลยแม่งอยู่นิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูลวงกูลวงกูลวง
ลงไป
ให้เขาดีมานานเอามาส่ง
ยำตีตีแม่เพื่อละลายที่
ข้างล่างเล่นอยู่เหรอ
ไม่ เห็นมันเล่นมาสักพักแล้วบอกไว้ก่อน
เออมันเป็นไอ้ดิ้งไงที่บอกก็เลิกที่บอกเลิกเล่นแต่ก็เตือกยังเล่นอยู่อ่ะ
เหี้ยไม่มีใครช่วยไม่มีใครช่วย
เห็นในห้องปั๊มอยู่เลยแม่เห็นห้องปั๊ม
จริง คนไม่เล่นก็คือคนไม่เข้าเลยไอ้นั่นแหละเขาเรียกว่า
ไม่น่าเลย ทัดทัด
ถ่ายลงไปลงมาแล้วลงมาละ
เรียบร้อย
เชียร์ละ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 
แต่มันนี้เข้าไปเนี่ยเข้าไปแลกกันอยู่ไปแลกพาอุปจูนบัตรมา
ไอ้เหี้ยแต่อย่างน้อยแม่งตอนเวลากดไอ้เสียงนี้แม่งน่าใจนี่เอ้ยเดี๋ยวมึงยืนอย่างนี้เลยเหรอแป๊บนึงนะ ยืนอย่างนี้แม่งล่อตาล่อใจกูมากแป๊บนึงกูใช้บูทให้เป็นประโยชน์ก่อน
ไม่
เคโรโลบีม ไม่โดนเลยเฮียเอ้ยโดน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 แล้ว เอ้ยเฮ้ยทำเฟี้ยวไอ้สัตว์ทำเฟี้ยวเอ้าโดนลงแขก
มาเพียสอยาก
มาทำไมเฮีย
อยากทำเฟี้ยวไอ้สัตว์อยากทำเฟี้ยวอยากเห็นคนบินแล้วมันอดใจไม่อยู่ไอ้เหี้ยสองก็เป็นพวกเล่นกีฬาโดก้าโดยเฉลี่ยช่วงนี้จริงๆไอ้สัตว์เล่นทำแอคไอ้เหี้ย เคโรโลบีม ลืมกดบินไอ้เหี้ย ไม่แรงเลย
โดนโล
โดนขา
ใครไม่ปล่อย
มันออกหมดแล้วอะ
ก็แจ็คดาวดิ
เออมึงพูดได้ดี ด่าเขามีไว้ให้ชักอะ
ขาที่ดี
พี่แหกคุณหมด ไม่มีใครเห็น ดี
อ๋อ
สวย
ตอร์ปิโด
การฟอร์มไม่โคตรไวเลยเพิ่งสังเกต
เออแม่งโหลดไวมาก
มันรีบไอ้เหี้ย
เออกูรีบฟันมันดีกว่า อย่าไปโดน
แล้วตึกบัฟ
โอ้ไม่ทัน
โอ้ย
ขนาด
มาหลาย
ขนาดขนาดขนาด ใครอีกใครอีกใครอีกอะไรมึงฮะอะไรมึงฮะ เอ้ยหลัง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 สัตว์
จะไปช่วยคนเป็นไฟ
โอ้
เออ
โลแตกแล้ว
เออโลแตกแล้ว
ไม่ทันไม่วาร์ปเสร็จก่อน
ไอ้เหี้ยลูกนี้ไม่น่าถอนชาร์จเลยสัตว์ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ตัวนี้มี heavy attack ด้วยเหรอ
ไม่มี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  มันแค่ถ่ายมันคือท่าฟันเงี้ย มันท่าฟันเงี้ย มันคือฟันเฮ้ยเหี้ยแม่งสัตว์ ไอ้เหี้ยกูสารหนีมาตรงนี้ หนีเข้าบ้านมาเผื่อมันจะไม่มีใครเกิดตรงนี้
เอาใกล้ต้นไม้นะ
โอ้ยยังไม่
สองเป็นภาคที่เหี้ยหุ่นเหี้ยอะไรก็เก่งหมดอะ
โอ้มันแปะวอร์ดด้วย
หุ่นที่โคตรเฟี้ยวฟ้าวจริง
เออ
เหลือเป้าหมายตัวเดียวและก็จะครบในช่วง